ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการคุยข่าวเช้าออกอากาศผ่านทางสถานีวิทยุกระจายเสียง 919 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนากองบัญชาการกองทัพไทย กับดิฉันชัชลัยแสงสว่างมุกค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ เป็นประจำทุกๆวันแบบนี้ค่ะ ยังคงนำเรื่องราวภารกิจต่างๆ ของหน่วยบัญชาการทหารพัฒนากองบัญชาการกองทัพไทย ในการลงพื้นที่ไปดูแลให้ความช่วยเหลือพี่น้องประชาชนนั่นเองค่ะ และก่อนที่เราจะเข้าไปรับฟังภารกิจนะคะ ยังไงอย่าลืมติดตามนะคะ กดไลค์กดแชร์ แล้วก็ดูรายการเราย้อนหลังได้นะคะ โดยใช้ช่องทาง YouTube Channel ค่ะ แค่พิมพ์คำว่าคุยข่าวเช้าก็สามารถกดไปดูรายการต่างๆได้เลยนั่นเองค่ะ ภารกิจของเราในวันนี้จะเป็นอะไรและลงกันไปในพื้นที่ใดเชิญติดตามรับชมค่ะ พลตรีชูศักดิ์ธีรากิจ ผู้อำนวยการสำนักงานทหารพัฒนาหน่วยบัญชาการทหารพัฒนา มอบผ้าห่มกันหนาวให้กับราษฎรที่ประสบภัยหนาว ประจำปี 2565 ในพื้นที่ตำบลท่าเสา อำเภอไทรโยค จังหวัดกาญจนบุรี โดยมีพันเอกชิดพล แก้วพรหม ผู้อำนวยการกองการเกษตร สำนักงานทหารพัฒนาหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาให้การต้อนรับ ณ ศาลาประชาคมบ้านภูลาด หมู่ 11 ตำบลท่าเสา อำเภอไทรโยค จังหวัดกาญจนบุรี มาต่อเนื่องกันที่ภารกิจต่อไป หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 21 สำนักงานพัฒนาภาค 2 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ร่วมกับกำลังพลจิตอาสาของหน่วย นำผ้าห่มพร้อมเครื่องกันหนาวมอบให้แก่ผู้สูงอายุ และผู้ป่วยติดเตียง ในพื้นที่เป้าหมายการพัฒนาประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2567 เพื่อเป็นการบรรเทาความหนาวในเบื้องต้น ภายใต้มาตรการโควิด-19 อย่างเคร่งครัด กันที่หมู่ 8 จำนวน 150 ชุด ณ ตำบลบ้านผือ อำเภอโพนพิสัย จังหวัดหนองคาย